สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน NewZ Battle นะครับ ก็มันมีกิจกรรมนะครับ Battle มีสไนนะ สไน drop โอ้โห ดูดิ คนเต็มเลย สี่สิบ กว่าคน ก็คือมันจะ drop เน้นๆคือสไนแล้วก็โมซินนะครับนะ หาก่อน มีอะไรบ้าง ไม่มี แล้วเดี๋ยวขึ้นข้างบนนะครับนะนะ เพื่อนได้สไนละ แต่เราก็ได้ยา เซิร์ฟคนโคตรเยอะเลยดูดิ คนเยอะมากเลย เยอะมากจริงๆ โอ้ยยิงกันแล้วครับผม เพื่อนเราตายหนึ่งนะ ปล่อยมันไป อืม หาปืนไม่เจอเลย ในห้องนี้น่าจะมีนะ มีโมซิน โอ้เขามีสไนแต่เรามีโมซิน โอเค เหมือนมันยิงคืนได้ อันนี้ไว้ขู่ได้อยู่ทำไมปิงเราขึ้นวะ เฮ้ยไปดี แจ๋ว อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ละ แตกหนึ่ง แตกสอง เหลือตัวนึงแน่ๆเลย หายตัวหนึ่งก่อน แตกสาม โอ้โห ยังโหด หมดเต้ หมดตี้ผมสี่ตัว แจ๋ว เอฟวีดีนี่โหดดีว่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างบน คือมีแค่นี้ก็เล่นได้เลยนะ พี หกหก สิบห้าแม็ก ไอ้สิบห้านัดเลยเหรอ เอช พี ระยะไกล เอช พี ระยะใกล้ เออ ได้อยู่ ธงด้านหน้าครับผม โอ้ทำไมมันยิงไม่ตายวะ งงเหมือนกัน เอ ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่ง กินยานี้ก่อน ผมหาแม็กเอวีดีก่อนนะ นี่แม็กเอวีดี
Hey, wake up.
ใครโป๊กมาวะ แป๊บหนึ่งฮะเรา เราเก็บของไว้ก่อน เจอผีด้านหน้า เราฟาร์มก่อนดีอ่ะ ไปลุยได้แล้วแหละ แม็ก เอ็ม หนึ่งเราไม่ใช้นะ บอกเลยยิงไม่หมดหรอกแต่ก็ตายแล้ว ปาเก้าสาม เอพีนี่ต้องยิงไกลๆเลยครับผม เดี๋ยวออกขวาไปดูหน่อยเว้ยเผื่อมีใครมาจากตรงนี้มั่ง เหลือไม่กี่คนแล้วนะ เอส พี นี่เราเล็งตรงๆได้เลยนะ ทีมมันรู้เรื่องไหมเนี่ย นี้ ดี เอ็ก ก็ไปฟาร์มดิไอ้ห่าเอ้ยจะมาเดินขอ ผีลูกไปไหน เอามัน โอ้โหเรียบร้อย ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผมก็เจอทีมโง่นะ ก็สไนนะครับก็สามารถเล่นได้ถึงวันจันทร์นะครับก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับ